loud ดัง l e i s e เงียบ gross ใหญ่ klein เล็ก s c h w i e r i g ยาก einfach ง่าย schwer หนัก leicht เบา dick อ้วนหนา d ü n n ผอมบาง nas s เปียก Trocken แห่ง Cald ย็น h e i s ร้อน f a s t a n t l i c h สามารถเข้าใจได้ u n f a s t a n l i c h ไม่สามารถเข้าใจได้ Wag ตื่น Möder Gesund สุขภาพแข็งแรง Krang f r e u d l i ด h oh เป็นมิตดอุน e ฟรด i ลชไม่เป็นมิดฮาร์ดแข็งไวช์นิ่มไบรท t กว้างชมาลแคบไวท์หลวมเองครับ m ูมูสิกสสุกระปกเซาบ r สะอาด วิชติกสสำคัญอุนวิชติกสไม่สำคัญรีสิกใหญ่มากวินสิกสเล็กจิ๋วบัเกเรชต์แนวนอนเซนเครสต์ Saint Christ, แนวตั้งเวดโฟลมีคุณค่าเวดโหลดสไรคุณค่า White, ไวท์ไกลนาใกล้ ยุงอายุนอย้อยอ l ล์แก่โฟลเต็มเลอะว่างเปล่าเค u n นด,ดีต่อสุขภาพอุ้นเค n d นไม่ดีต่อสุขภาพเฟสต์แน่นโลค a ะหลวมฟเฟ l เยอะเบนิกนอ้อยชอ e ะ แพงบิลลิกถูกซูสหวานซ o u รเปรี้ยวโซนิกมีแดดบิวเ e กมีเมงโฟร์ระมัดระวังอันโฟรซไม่ระมัดระวังดีดี s ล l ก c t ไม่ด si ีเกสตร e d เครียด e n x p a n t ผ่อน,นอนคลาย r o l ดิบ gekocht, สุก stark, แข็งแรง schwach, on air, c h n e l เร็ว langsam, ช,ช้า h ü b s สวยลหล่อ hässlich, เขีเร เลขอร่อยอุนอัพฤธิตลีชไม่อร่อยคอนเซนทรียมีสมาธิอุ้นคอนเซนทรียดไม่มีสมาธิฉลาฉลาดดุมโง่อฮลสว่างดุงแคลมืดควรสสสัน ลังยาวฮุงริกหิวซาดอิมอาสเฮลปนอกเมืองเซ็นทรลัลใจกลางเมืองอัลเลทั้งหมดคายเน่ไม่มีกลาดเรียบเราอยากไอสไตกันขึ้น aussteigen, ลง Früh, da ich a u t r u später sei, anmachen, เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า ausmachen, ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า neu, ใหม่ alt, เก่า aufmachen, เปิดประตูหน้าต่าง ซูมักเปิดประตูหน้าต่างเมอร์กลเป็นไปได้อุนเมอรกเป็นไปไม่ได้เกเบนให้เน m มนเอาไปซิเซนนั่งสเต h e n ยืนฟลายซิขยัน f o วล์กีเก f ฟรอ i ์ลิช ราเริงทราวริกเสียใจกลุกลิชมีความสุขอืนกลุกลิชไม่มีความสุขไร้ร่ำรวยอามจนชว่วหนักไล่เบาเลบินดิชมีชีวิตชดตาย a อสเ r อร์คนแรกเรสเตอร์ ester, คนสุดท้ายลูสติกส์ตลกอันส์จริงจังนักโป้เบคลายเด็ดใส่เสื้อผ้า Naturalish ธรรมชาติ Unnaturalish ไม่เป็นธรรมชาติ n e t ใจดีกีมายใจร้ายนอยเกียริชอยากรู้อยากเห็นไคลชกุนทิชไม่สนใจเกดูเอลดิชใจเย็นอดทนอุนเกดูเอลดิชใจร้อน,อนไม่มีความอดทนแมนลิชเพศชาย w i เบิชเพศหญิงอลิสซื่อสัตว์อุนอลิไม่ซื่อสัตว์ Optim มิสติมองโลกในแง่ดีพ e s s ิมิสติชมองโลกในแง่ร้ายอ p e เนเปิดชลิ e n ปิดค o มมันมาเกเห็นไป a ันฟังเงินเริ่มเ e นเดนเสร็จสีเห็นดึงดรุกข e n นผลักสุเนม e นเพิ่มน้ำหนักอั n เนมันลดน้ำหนัก k a า f e นซื้อแ e กเขาฝืนขายอัลฟ a วั e ขนตื่น สลบลงริชติสทุ่มาลชผิดลักขันหัวเราะไวเนนร้องไห้โพซิทีฟเชิงบวกเนกาทีฟเชิงลบ all d e n t l e มีระเบียบอุ all d e n t l e ยุ่งเหยงิง I see h i ็นย้ายเข้า I see เห็นย้ายออก Haben m ี Fehlen ขาด Heiraten แต่งงาน Scheiden j a ่ Lieben รัก Hassen เกลียด l e i h i n ให้ยืมสูรึกเก็บนคืนสูรเรนตั้งใจฟังอีกนอรีเร่นไม่สนใจลาวดัดงไลเซเงียบกรสใหญ่คลายเล็กชวีริกยากไอฟักง่าย เชว่หนักไล c ช์เบาดิกอ้วนหนาดูนผอมบางนัสเปียกทรคนแห้งคาดเย็นไฮส์ร้อนแฟสตันช์ลิชสามารถเข้าใจได้ อุนแ s t ต n l i c h ไม่สามารถเข้าใจได้ Wach ตื่น m ü d e ดห่วง Gesund สุขภาพแข็งแรง Krank ป่วย Freudlich เป็นมิด Unfreudlich ไม่เป็นมิด hard แข็ง wise นิ่ม bright กว้าง ชมาลแคบายด์หลวมเองครับชมูสิกสุสกรปกซาบกสะอาดวิชทิกสสำคัญอุนวิชทิกสไม่สำคัญรีสิกใหญ่มากวินสิกสเล็กจิววาเกเยริส์แนวนอน เซนคริส์แนวตั้งเวทโฟลมีคุณค่าเวทโหลดสไรคุณค่าไวท์ไกลนาใกล้ยุ้งอายุน้อยอาร์แก่โฟลเต็มเลีว่างเปล่าเคซูนดีต่อสุขภาพ อุ่นกศุนไม่ดีต่อสุขภาพเฟสตแน่นโลคคหลวมเสี่ยงเยอะเวนิคน้อยเฉยอแพงบิลลิกถูกซูสหวานซ่าร์เปรี้ยวโซนิกมีแดดบิวเวิร์กมีเมง โฟร์ซิก e ทีระมัดระวัง u n f o r ร์ซิกทไม่ระมัดระวังกดดีเลือ t ไม่ดีเก stress เครด e x p a n ่อนคลาย r o w ิบ e ก c o c k e สุก s t a r k แข็งแรง s h a c k ออนแอชเนลเร็วลังซามชา้าฮึบสวยหล่อเฮสลิชเคียเลเล็คอร่อยอุนอั p e t i ลิชไม่อร่อยคอนเซนเทรตมีสมาธิอุนคอนเซนเทรตไม่มีสมาธิ ฉลาวฉลาดดุมโง่เขสว่างดุมเคลมืดคสต์สัส้นลังยาวหุงริกหิวซาดอิมออสเซอร์ฮาลปนอกเมืองเซนทรลัล เจกางเมืองอันเลอทั้งหมดคายเนอรไม่มีกลาดเรียบเราอยากไอสไตนกันขึ้นเอาสไตนกันลงฟรู้แต่เช้าตรู่สเปเชอร์สายอันมักขึ้น เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า a u s machen ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า n o ใ mae, alt, เก่า auf, machen เปิดประตูหน้าต่าง zu, machen ปิดประตูหน้าต่าง möglich เป็นไปได้ unmöglich เป็นไปไม่ได้ geben ให้เนมันเอาไปซีเซนนั่งสเตนยืนฟลายซิสขยันฟาวล์กีเกตฟโรลิชร่าเริงทรรวริกเสียใจกลุกลิชมีความสุขอ่นกลุกลิชไม่มีความสุขไรส ร่ำรวยอามจนชว่วยหนักไลท์เบาเลเบนดิชมีชีวิตชูดตายเอสเตอร์คนแรกเรสเตอร์คนสุดท้ายลูสติกส์ตลกแอนส์จริงจัง นักโปเบคลายเด็ดใส่เสื้อผ้าน a วทัวรลิธรรมชาติอุนทัวร l ลิชไม่เป็นธรรมชาติเน t ใจดีเกมายใจร้ายนอยกิริชอยากรู้อยากเห็นกลาย์กุนทิชไม่สนใจ e u l i s ใจเย็นอดทน un e u l i s h ใจร้อนไม่มีความอดทน m a n l i s เพศช,ชาย w i f l i s h เพศหญิง a l i ซื่อสัต un alice ไม่ซื่อสัตา์ optimistic มองโลกในแง่ดี p essimistis มองโลกในแง่ร้าย open เปิด c l i s t e n ปิด common มา g e h e n นไป unfangen เริ่ม beenden เสร็จ s i e h e n ดึง d r u k k e n ผลัก สูเนม e นเพิ่มน้ำหนักอั n เนม e นลดน้ำหนักเ a u า e n ซื้อ v ฟเ k a า f e n ขายอา f w a วั e n ตื่นชลาเฟนหลับริชติชทูฟาลช h ผิดลักคนหัวเราะ w ว i n น n ่ร้องไห้ positive เชิงบวก negative เชิงลบ ordered list มีระเบียบ unordered ยุ่งเหยิง i see h i n ย้ายเข้า i see h i n ย้ายออก h a b e n มี fail e n ขาด e ฮรา t ินแต่งงานชไยเดนยาลี b บนรักฮัสเนเกลียดไลเห็นให้ยืมสูรุกเก b บนคืน z u ฮ ö ร e นตั้งใจฟังอีก o นรีร e นไม่สนใจ